ที่ตัดสินใจเลือกซื้อโคมัตสุ500เนี่ยพอดีผู้บริหารฝ่ายขายเนี่ยเอาข้อมูลโคมัตสุ500มาให้เราพอดีตรงกับโจทย์เราที่ต้องการปัจจุบันเนี่ยเราใช้รถจีนทุกเนื้อหินอย่างเดียวเนี่ย50 ตันทั้งรถด้วยตก100 ตันถ้าเราใช้รถเล็กกันเนี้ยเสียเวลาในการตักมันตรงกับโจทย์เราที่ต้องการคือต้องใช้รถใหญ่ก็เลยตัดสินใจสั่งเข้ามาเป็นตัวแรกรถบรรทุกเนี่ยเราใช้รถจีนมันทุกได้มากแต่ถ้าเรามาใช้40 ตันเนี่ยอยู่ประมาณ13 ตักผมคาดว่าใช้โคมัตสุ500เนี่ยเต็มคันเนี่ยผมว่าน่าอยู่ประมาณ9 ตักซึ่งล่นระยะเวลาการทำงานถึงตัดสินใจเลือกโคมัตสุ500เป็นการตอบโจทย์ที่ตรงกับโจทย์
ผมลองขับดูแล้วผมก็นิ่มก็ไวดีครับความแข็งแรงผมก็ว่าก็ใช้ได้ครับครับผมว่าน่าจะไวขึ้นเพราะว่าคล่องตัวดีอยู่ถ้าแก่ท่านใดจะลองใช้ก็ผมว่าโอเคครับ
โคมัตสุเยี่ยม
ผมสู่เยี่ยม